เดี๋ยวเราจะมาลองต่อโหลดกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาต่อโหลดเข้าที่ด้านฝั่ง contact ของ Relay นะครับ ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับเลคเชอร์นี้เนี่ยผมไม่แนะนำว่าให้ทำตามนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอา Relay เนี่ยไปตัดหลอดไฟ 220 โวลต์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราจะเอา Relay นะไปตัดไฟที่เป็นไฟบ้าน 220 โวลต์เนี่ยเราควรจะต่อลงกล่องไฟดีๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นอันตรายนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะ demo ให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับว่าเวลาเราต่อโหลดเนี่ยเราจะต้องต่อยังไงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ควรทำตามนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายได้นะครับ แล้วก็สำหรับ mini project อันนี้นะครับ เราจะใช้ Relay เนี่ยในการตัดต่ออุปกรณ์ 12 โวลต์อยู่แล้วนะครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็มันก็จะไม่เป็นอันตรายกับเรานะครับ แต่ว่าเดี๋ยว EP นี้นะครับผมจะต่อให้ทุกคนดูนะครับว่าถ้าเอา Relay ไปตัดต่อหลอดไฟ 220 โวลต์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ วิธีการต่อ Relay เนี่ยก็จะเหมือนกับเลคเชอร์ที่ผมให้ดูการทำงานของ Relay เลยนะครับก็ผมนะมีหลอดไฟนะครับที่ปลายด้านหนึ่งเนี่ยเป็นปลั๊กแบบนี้เนาะก็ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเวลาผมเอาเนี้ยเสียบเข้าไปในปลั๊กนะครับหลอดไฟมันก็จะติดนะแต่ว่านะครับเราจะไม่ทำอย่างนั้นนะเพราะว่าเราจะใช้ Arduino เนี่ยในการเปิดปิดหลอดไฟตรงนี้ถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็จะสายไฟอันนี้เนี่ยสังเกตว่าถึงแม้ว่ามันจะมีเส้นเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเรา นะครับปลอกมันออกมานะครับ มันก็จะเป็น 2 เส้นแบบนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่ผมต้องทำนะครับก็คือถ้าตามรูปนะผมก็จะต้องเลือกว่าผมจะตัด N หรือว่าตัด L นะครับ ก็ผมเลือกที่จะตัด N นะครับ ผมก็ ปลอกสายมันออกมาถูกไหมครับ ผมปลอกสายมันออกมานะ แล้วผมก็ ตัดสาย N ออกอันนี้นะครับ เพราะว่าผมจะต้องเอาอันเนี้ยไปตัดต่อด้วย Relay ตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า Relay เราเนี่ยติดนะครับ มันก็จะ ช็อต2อันนี้เข้าด้วยกันนะครับ แล้วหลอดไฟก็จะติดตามนะครับ ก็ฉะนั้นถัดมานะครับ เราก็จะต้องเลือกนะครับว่าเราจะใช้ NO หรือว่า NC นะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าอยากจะให้มันตรงไปตรงมานะครับ ผมก็จะเลือกใช้ NO ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาปลายที่ตัด 2 ด้านเนี่ยไปต่อเข้าคอมกับ NO นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยพอ Relay มันทำงานนะครับ มันก็จะรัดสายไฟ 2 เส้นนี้เข้าด้วยกันนะครับ แล้วหลอดไฟมันก็จะติดนั่นเองเดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กเสร็จนะครับ สังเกตว่าหลอดไฟเนี่ยมันยังไม่ติดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Relay ของผมมันยังไม่ทำงานนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสาย 2 เส้นนี้เนี่ยมันยังไม่เชื่อมถึงกันนะครับ วงจรมันก็ยังไม่ครบวงจรนะครับ หลอดไฟมันก็จะยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊ก Arduino นะครับ ซึ่ง Arduino เนี่ยมันจะมีโปรแกรม Blynk ที่เราลงเอาไว้ในเลคเชอร์ที่แล้วนะครับ ซึ่งเปิดปิด Relay เป็นจังหวะทุกๆ 1 วิถูกไหมครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ ก็สังเกตนะครับว่าตอนที่ Relay ติดนะครับหลอดไฟก็จะติดด้วยนะครับเพราะว่ามันสั่งให้ contact ฝั่งด้านนี้เนี่ยเชื่อมกันนะครับพอ contact ฝั่งด้านนี้เชื่อมกันนะครับหลอดไฟมันก็ติดตามที่เราเรียนกันในเลคเชอร์ที่แล้วนะครับมีจุดนะครับที่ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือนะครับเดี๋ยวผมถอดไฟก่อนนะครับ ผมถอดปลั๊กออกจาก Arduino นะครับแล้วก็ถอดปลั๊ก ออกจาก ถอดปลั๊กของหลอดไฟด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายนะ มีจุดที่ต้องระวังเลยนะครับก็คือ บริเวณตรงที่เป็นน็อตนะครับบริเวณที่ตรงที่เป็นน็อตตรงนี้นะครับกับบริเวณด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมกับไอ้หลอดไฟตรงนี้มันเชื่อมกับในรูตรงนี้นะครับหมายความว่านะครับ ไอ้บริเวณตรงข้างล่างเนี่ยถ้าเราต่อไฟ N เข้ามานะครับแล้วเรามือไปโดนเนี่ยเราจะโดนช็อตเหมือนโดนไฟบ้านช็อตเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องระวังมากๆเลยนะครับข้างล่างนี้อย่าไปโดนมันนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยผมถึงไม่อยากให้ทุกคนต่อตามนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ NC ให้ทุกคนดูนะครับตอนนี้เนี่ยเราต่อ COM กับ NO ถูกไหมครับเดี๋ยวผมจะย้ายข้างหนึ่งนะครับข้างที่ต่ออยู่กับ NO เนี่ยผมจะย้ายไปอยู่ที่ NC นะครับก็เราจะใช้ COM กับ NC นะครับ ดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมย้ายข้างที่เคยอยู่ที่ NO นะครับมาอยู่ที่ NC นะครับก็คือใช้ COM กับ NC นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะเขียนโปรแกรมใหม่ด้วยนะครับ ผมจะมาที่ Setup ก่อนนะครับแล้วก็ผมจะลองสั่ง Digital Write High นะครับผมจะสั่ง Digital Write High เพื่อเปิด Relay เดี๋ยวผมลอง ลงโปรแกรมนะครับสั่ง Digital Write High นะครับเพื่อเปิด Relay นะอัปโหลดนะครับ อันนี้มันมีโปรแกรม Blink อยู่ สังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมสั่ง Digital Write High นะครับ Relay ติดนะสังเกตว่าไฟ Relay ติด เห็นไหมครับแต่ว่าหลอดไฟไม่ติดนะครับเพราะว่าหลอดไฟเนี่ยต่ออยู่ที่ NC นะครับหมายความว่าถ้า Relay ติดหลอดไฟจะไม่ติดนะครับเพราะว่า NC เนี่ยมันขาดออกจาก COM ถูกไหมครับถ้า Relay ติดนะตามสไลด์ที่เราเรียนกันเลยนะถ้าอยากให้หลอดไฟติดในกรณีนี้นะครับเราจะต้องสั่ง Digital Write Low นะครับซึ่งแตกต่างจากเมื่อกี้นะครับถ้าเราใช้ NO เนี่ยสั่ง Digital Write High หลอดไฟมันก็ติดนะครับนี่สังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมสั่ง Digital Write Low นะครับ Relay ไม่ติดเห็นไหมครับ Relay ไม่ติดนะแต่ว่าหลอดไฟติดนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับถ้าเราอยากจะให้มันเป็นไปตามการทำงานของ Relay เนี่ยเราก็ใช้ NO นะครับแต่ถ้าอยากให้มันตรงข้ามเราก็ใช้ NC นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็ใช้ NO นะครับเพราะว่ามันตรงไปตรงมามากกว่านะครับอันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะแน่นอนนะครับว่าไม่ใช่แค่กับหลอดไฟหรือว่าโหลดที่เป็นไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับเราเนี่ยสามารถใช้ Relay เนี่ยตัดต่อได้แทบจะทุกโหลดเลยนะครับก็ตัวอย่างนะครับเช่นอันนี้เนี่ยผมมีวาล์ว 12 โวลต์นะครับก็คือเป็นวาล์วที่ใช้ไฟ 12 โวลต์ DC เห็นไหมครับแล้วก็ผมมีแรงจ่ายตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแรงจ่าย ไฟ 12 โวลต์นะครับ จริงๆก็คือถ้าผมเอาแรงจ่าย 12 โวลต์เนี่ยจ่ายให้กับวาล์วตรงๆเนี่ยวาล์วมันก็จะทำงานตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้ Arduino เนี่ยควบคุมการเปิดปิดของวาล์วตัวนี้ก็ทำได้นะครับ ก็คือผมก็แค่ด้านหนึ่งเห็นไหมครับทำเหมือนกันเลยนะก็คือข้างหนึ่งนะครับสายสีแดงอันนี้เนี่ยผมต่อตรงเข้าไปที่แรงจ่าย 12 โวลต์ใช่ไหมครับ แต่ว่านะครับสายอันนี้นะครับก็คือขั้วลบเนี่ยผมแทนที่จะต่อตรงเข้าไปที่ Relay นะครับ ผมเอามาเข้าขาคอมเห็นไหมครับนี้อาจจะพันกันนิดนึงนะครับ เส้นนี้เนี่ยผมเอามาเข้าคอมก่อนนะครับ แล้วก็ที่ NO เนี่ยผมถึงเอาไปเข้า เส้นนี้นะ NO ตัวนี้เนี่ยผมถึงเอาไปเข้าแหล่งจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า Relay เนี่ยไม่ทำงานนะครับวาล์วมันก็จะไม่ทำงาน เพราะว่าสายขั้วลบมันขาดออกจากกันอยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะให้วาล์วทำงานเนี่ยเราก็จะต้องเปิด Relay นะครับ ก็นะครับถ้าผมสั่ง Digital Write High นะครับ เพื่อเปิด Relay นะ ตรงนี้หลายคนอาจจะไม่สังเกตนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยวาล์วผมมันทำงานไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มันสั่นนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครลองย้อนกลับไปดูนะครับ ก็คือวาล์วเนี่ยมันทำงานนะครับ ก็สังเกตนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝั่ง NO กับคอมของ Relay เนี่ยมันเป็นแค่สวิตช์ธรรมดานะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้โหลดอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหลด 5 โวลต์ โหลด 12 โวลต์ โหลด 24 โวลต์ หรือว่า ไฟบ้าน 220 โวลต์ AC หรือว่า DC ก็สามารถใช้ Relay ตัวนี้เนี่ยตัดต่อได้ทั้งนั้นนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วฝั่ง contact เนี่ยมันก็เป็นแค่สวิตช์ธรรมดานะครับ